อธิบดีกรมปศุสัตว์พร้อมด้วยท่านนายอำเภอ ได้มามอบเงิน ที่พระท่านนายกรัฐมนตรี ให้มา 50,000 ล้าน เพื่อมาแก้ไขปัญหาและเสริมสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนในวันนี้ ธกส.ได้อนุมัติแล้วที่อำเภอโนนศิลา เป็นเงินทั้งหมด 16 ล้านนะครับ วันนี้มารับแล้วเงินสดเป็นกลุ่มนะครับ เพื่อไปเลี้ยงวัวอย่างเดียวเลย แล้วการเลี้ยงวัวครั้งเนี้ย ทุกคนตื่นตัวมาก และเป็นตลาดที่แน่นอน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมปศุสัตว์เข้ามาดูอย่างใกล้ชิด ชาวบ้านพี่น้อง ทุกคนบอกหลังจากเกี่ยวข้าวเนี้ยคิดว่าจะต้องทำอาชีพอีกหลายอย่าง ซึ่งผมได้กำกับดูแล จังหวัดขอนแก่นก็ได้ประชุมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้ว ว่ามีอาชีพเมนูเป็น10เมนู แต่ก็เลือกให้ที่จังหวัดขอนแก่น6เมนูด้วยกัน ก็มีวัวอยู่ด้วย สิ่งที่ผมอยากจะเชิญชวนก็คือง่ายที่สุดมี2อย่าง 1จิ้งหรีดครับ ผมก็เพิ่งได้ยินที่ เนี่ยมีการส่งออกจิ้งหรีดปีละ1,000 กว่าล้าน เป็นตัวเลขที่น่าชื่นใจ ประการที่2วันนี้เราจะมาลด นะครับ ลดต้นทุนอาหาร เดี๋ยวท่านอธิบดีจะเล่าให้ฟัง ทำอย่างนี้แล้วเพื่อเป็นการให้พี่น้องเกษตรกรให้อยู่ให้ได้นะครับ ลดทั้งต้นทุน แล้วก็ส่งเสริมทั้งการปลูกหญ้าและก็ อาหารทุกอย่างนะครับ คิดว่าโครงการนี้ประสบความสำเร็จแน่
การที่ผมพูดได้เลยนะครับว่าท่าน รัฐมนตรีช่วยประภัตร โพธสุธนนะครับ ท่านได้ตั้งใจมากนะครับ แล้วก็ท่านมา ขอนแก่นเนี่ยหลายครั้งแล้วนะครับ รวมทั้งทุกที่ของประเทศไทยนะครับ เพื่อที่จะเปิดตัวโครงการตรงนี้มาเป็นประมาณ1 ปีแล้วนะครับที่ผ่านมาเนี่ยวันนี้นะครับสำเร็จแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่า วันนี้เกษตรกรกลุ่มวิสาหกิจชุมชนได้รับเงินแล้วนะครับกรมปศุสัตว์รับสนองนโยบายนะครับของท่านรัฐมนตรีนะครับ โดยการดำเนินการในการทำอาหารสัตว์นะครับ ต้นทุนต่ำนะครับ ให้กับเกษตรกรนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราใช้อาหารผสมสำเร็จรูปตามอัตราส่วนหรือ TMR นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราใช้วัตถุดิบ ภายในพื้นที่นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยผมได้สั่งการให้ศูนย์วิจัยอาหารสัตว์นะครับ ไม่ว่าจะที่ขอนแก่นนะครับ ที่มหาสารคามหรือทุกที่ของทั่วประเทศไทยนะ ให้คิดสูตรนะครับ คิดสูตรโดยการใช้วัตถุดิบภายในพื้นที่นะครับ แล้วก็ให้ต้นทุนเนี่ยนะครับ อยู่ที่นะครับ ไม่เกิน 4 บาทต่อกิโลนะครับ ซึ่งถูกมากนะครับ แล้วก็อัตราการเจริญเติบโตเนี่ยท่านประภัตรไปทดลองแล้วนะครับ ที่สุพรรณบุรีนะครับ ก็วันหนึ่งนะครับ อย่างน้อยที่สุดก็คือประมาณ 1.3 ถึง 1.5 กิโลกรัมนะครับ เพราะฉะนั้นก็เชิญชวนนะครับว่าโครงการเนี่ยนะครับ โคขุนกู้วิกฤตเนี่ยนะครับ ที่ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยได้ สั่งการให้ท่านรัฐมนตรีช่วยประภัตรเนี่ยวันนี้สำเร็จแล้วนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ แล้วก็เราจะขยายโครงการตรงนี้ไปตลอดนะครับ แล้วก็ขออีกยันหนึ่งนะครับ ว่าตอนนี้เรามีเรื่องของ อาหารสัตว์นะครับ ก็คือแหนแดงนะครับแหนแดงนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นของกรมวิชาการเกษตรนะครับ ที่จะเพิ่มโปรตีนนะครับ โดยการนำไป ไว้นะครับในสระน้ำนะครับแล้วก็ประมาณไม่
15 วัน
15 วันนะครับ สามารถจะนำมาใช้นะครับเป็นอาหารสัตว์ผสมสำเร็จรูป ซึ่งตอนนี้นะครับสั่งการให้ศูนย์นะครับ วิจัยอาหารสัตว์เคี้ยวเอื้องนะครับเคี้ยวเอื้องของจังหวัดขอนแก่นเนี่ยดำเนินการศึกษานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยลดต้นทุนได้ระดับหนึ่งอีกครับ ขอบคุณครับ
โนนศิลาซึ่งเป็นสาขาหนึ่งของธกสนะครับ เราพร้อมอนุมัติและพร้อมสนับสนุนโครงการนี้อย่างเต็มที่นะครับ
นายก
ค่ะ ค่ะสำหรับดิฉันนะคะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านหันก็ขอ ว่าวันนี้ประทับใจมากที่ท่านนายก รัฐมนตรีประยุทธ์จันทร์โอชาที่ได้มอบสิ่งดีๆให้กับชาวบ้าน เพราะว่าชาวบ้านของเราไม่มีโอกาสอะไรเลยครั้งนี้ถือว่าสุดยอดสุดยอดของการที่พี่น้องประชาชนได้รับเป็นยังไงก็ขอกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีไว้ณโอกาสนี้ด้วยสำหรับอำเภอโนนศิลาถือว่าสุดยอดและก็มีหลาย ๆ ท่านก็มาสนับสนุนก็กราบขอบพระคุณท่านอีกครั้งนะคะ
อำเภอ
ครับผม นายอำเภอโนนศิลาครับ ในฐานะตัวแทนของพี่น้องเกษตรกรชาวอำเภอโนนศิลาต้องขอขอบคุณรัฐบาล โดยการนำของพระท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาครับรวมทั้งท่านรัฐมนตรีประภัตร โพธสุธนครับที่นำโครงการดีๆมาสู่พื้นที่ของเรานะครับ ซึ่งได้รับความสนใจจากชาวบ้านพี่น้องเกษตรกรเป็นจำนวนมากครับ แล้วก็ ในวันนี้นะครับเราได้รับไปแล้ว จำนวนหนึ่ง แล้วก็จะขยายผลไปสู่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเพิ่มขึ้นอีกครับ จะทำให้มากขึ้นกว่าเดิมครับ จะส่งเสริมสนับสนุนเต็มที่ครับ ขอบคุณทางรัฐบาลมากครับขอบคุณครับ